ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย คือองค์สมเด็จพระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่พระโยคาวจร และโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน อันดับต่อจากนี้ เราก็จะได้มารับฟังการบรรยายในภาคค่ำ ของ วันที่2วันนี้เป็นวันที่2แล้วก็ การปฏิบัติใน คอร์ส ปลายพรรษา คอร์สปลายพรรษาก่อนที่จะออกพรรษา7 วัน เราก็มาปฏิบัติกัน ทิ้งท้ายทิ้งทวน สำหรับ โยคีที่ปฏิบัติมาตลอด พรรษา ก็ใกล้จะ สิ้นฤดูกาลในพรรษาแล้ว ส่วนผู้ที่มาใน ช่วงปลาย ก็ถือว่ามา เก็บเกี่ยว ตักตวงเอา บุญชนิดที่ เป็นบุญสูงสุด ในพระพุทธศาสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถือว่า เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญที่สูงสุดมาก เป็นบุญที่ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็สามารถที่จะ ตักตวงเอาบุญ เหล่านี้ได้ ตรงกันข้ามแม้จะ มีเงินเป็น ร้อยล้านพันล้าน ก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อเอาบุญนี้ได้ เพราะว่าบุญนี้เป็นเรื่องของ การ ฝึก จิตฝึกใจ เป็นเรื่องของการ ฝึกตนเอง ที่เรามาเนี่ยคือมาเพื่อที่จะ ฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองเพื่ออะไร คนเราที่ เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราต้องเรียนต้องศึกษา หัดอ่านหัดเขียน หรือว่า ฝึกงานอะไรก็แล้วแต่ เรียนรู้งานอะไรก็ตาม ก็ล้วนแต่ ต้องการที่จะ ฝึกให้เกิด ความชำนาญ เพื่อที่จะได้ใช้ ความชำนาญนั้น ทำคุณประโยชน์ ให้เกิดขึ้น ก็คือประโยชน์มันมีทั้งประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์ที่เป็นโลกิยะ คือประโยชน์ในการที่จะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาเลี้ยงครอบครัว อันนี้ก็เป็นประโยชน์ปัจจุบัน เป็นประโยชน์ที่ เป็นไปเพื่อ โลกิยวิสัย เป็นไปในทางโลก ที่เราจะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง การเรียนทั้งหลายที่มีอยู่วิชาการทั้งหลายที่มีอยู่บนโลก เรียนกันตั้งแต่ อนุบาล ตั้งแต่ เด็กเล็กปอเด็กเล็กก่อนเกณฑ์ เข้าอนุบาลเข้าชั้นประถม มัธยม จนกระทั่งระดับอุดมศึกษา เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ก็เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความชำนาญ ในการที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ ให้เกิดขึ้น ซึ่งคนที่มีความชำนาญมีความรู้ ที่สะสมมาในเรื่องใด เขาก็สามารถที่จะ หาเงินได้ หา ปัจจัยสี่ได้ ด้วยวิชาความรู้ ความชำนาญ ของ แต่ละบุคคล ที่แตกต่างกัน หรือทางฝ่ายช่างวิชาชีพต่างๆที่มีความชำนาญ มีฝีมือในการทำสิ่งต่างๆ เขาก็สามารถที่จะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ด้วยความชำนาญของเขา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นไปสำหรับโลก คือไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง สมบัติต่างๆที่เราหามาได้ มันก็เป็นของที่ อยู่คู่กับโลก ที่เราไม่สามารถที่จะเอาไปได้ มันก็เป็นประโยชน์ ปัจจุบัน ประโยชน์ปัจจุบันที่เราจะ ได้รับ ใน โลกปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ส่วนที่จะเป็น ประโยชน์ในโลกหน้า ก็เรียกว่าสัมปรายิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ในโลกหน้า เราจะ เอาวิชาความรู้เหล่านั้น เอาเงินเอาทองเหล่านั้น ไปใช้ในโลกหน้ามันก็ไม่ได้ มันก็ต้องเอามาแปลเปลี่ยน เอาวิชาความรู้หรือว่าเอาทรัพย์สินเงินทองที่เราหาได้ มาแปลเปลี่ยน แปลเปลี่ยนให้เป็นทรัพย์ภายใน ที่จะติดตามเราไปได้ ในสัมปรายภพ อันนี้คือประโยชน์ในโลกหน้า เรียกว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ ส่วนประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์อย่างยิ่งคือปรมัตถประโยชน์ เงินทองไม่สามารถที่จะซื้อได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่สามารถที่จะนำมา แลกเปลี่ยน กับ ประโยชน์อย่างยิ่งประโยชน์อย่างสูงสุดนี้ได้เลย มีวิธีเดียวที่เราจะ เอาประโยชน์เหล่านี้ได้ ก็คือการที่เราจะนำตัวเอง มาฝึก มาอบรม มาเจริญ วิปัสสนา เป็นหนทางเส้นเดียวเท่านั้น เป็นวิธีการเดียว แม้จะมีวิธีการปฏิบัติหลากหลาย แต่ว่า ก็เป็นเส้นทางเดียว ที่เราจะได้รับ ประโยชน์อย่างยิ่ง คือปรมัตถประโยชน์นี้ ฉะนั้นการ ฝึกตน การฝึกตัวเองนี้ จึงเป็นเรื่อง สำคัญมาก แต่ว่า คนก็ยัง มองไม่ค่อยเห็นประโยชน์ หรือจะเรียกว่ามองไม่เห็นประโยชน์ คนส่วนมาก คนส่วนใหญ่ มองไม่เห็นประโยชน์ของการที่จะ นำตน เข้ามาฝึกอย่างนี้ ฉะนั้นการที่จะ ได้ เห็นประโยชน์เห็นคุณค่า ก็ต้องอาศัย บุญเก่าส่วนหนึ่งแหละ ที่คนจะต้องมีบุญเก่า แล้วก็บุญใหม่ในปัจจุบัน บุญใหม่ในปัจจุบันที่เรา ได้อยู่ใน ประเทศอันสมควร ได้เจอกับสัตบุรุษ ผู้รู้ ได้เข้าไปนั่งใกล้ ได้ฟังธรรม ได้สอบถาม ได้ศึกษาจากท่านผู้รู้ ก็จะทำให้เราเกิด สติปัญญา เกิดศรัทธา เกิดความเข้าใจขึ้นมา ในวันนี้เรื่องที่จะ นำมาบรรยายเป็นเรื่องของ การ ฝึกตน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส เป็นพระคาถา เป็นคาถาสั้นๆ เป็นคาถาเดียว ที่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ปรารภ ภิกษุ รูปหนึ่ง ที่เคยเป็น นายควานช้าง ก็ต้อง ย้อนยุคย้อนสมัยว่า ในครั้งก่อน การ ฝึกสัตว์ ถือว่า จะต้อง อาศัยความรู้ความชำนาญ อาศัยทักษะ อาศัยประสบการณ์มากมายนะ การที่จะนำสัตว์มาฝึกได้ โดยเฉพาะ สัตว์ใหญ่ อย่างช้าง ช้างมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่ การที่คนเราจะนำสัตว์ใหญ่ๆมา ฝึกใช้งานได้ มันก็จะต้อง มี ความชำนาญ ถ้าคนไม่มีความชำนาญก็ เอาแค่ ฝึกหมาฝึกแมวนี่ก็ยังยากแล้วนะ แมวที่อยู่กับเรานี่ จะฝึกให้มันมานั่งฟังเทศนี่มันก็ เป็นไป แทบจะไม่ได้เลยนะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้นะ มันก็อยู่นี่มานานแล้วนะแมว แต่มันไม่เคยที่จะมานั่งนิ่งๆฟัง หรือว่า นอนถึงจะฟังไม่รู้เรื่องก็ อยู่ด้วยอาการสงบอย่างนี้มันก็ ไม่สามารถที่จะทำได้ แล้วเราจะไปฝึกมันยังไงอะฝึกให้แมวนอนนิ่งๆไม่ต้องร้องอย่างนี้ การที่จะ ฝึกสัตว์ ซึ่งเป็น ภพภูมิของโมหะ มันก็ต้องอาศัย เทคนิควิธีการที่เขานำเอาสัตว์ป่ามาฝึก ก็ต้องอาศัยเทคนิควิธีการอาศัย ทั้งการทรมาน ทั้งการสร้างความ คุ้นเคย อย่างที่เขา มีโรงเรียนฝึกสัตว์นะ ฝึกสุนัขอย่าง มันก็จะต้องมีสุนัขพันธุ์ที่ ฝึกง่ายฝึกยากอีกนะ อย่าง สัตว์เลี้ยงอย่างแมวเนี่ยที่จริงแมวนี่เป็นสัตว์ที่เขาบอกว่า เลี้ยงแล้วไม่เชื่อง เป็นสัตว์ที่เลี้ยงแล้วไม่เชื่อง แต่ว่าที่เราเลี้ยงแมว ประโยชน์ของแมว เราก็ต้องรู้ประโยชน์ของแมวว่าที่เลี้ยงแมวเนี่ยเราเลี้ยงเพื่ออะไร ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อให้มันมานั่งฟังเทศน์ ก็ต้องรู้วัตถุประสงค์ของการเลี้ยงแมว มี คนคนหนึ่งที่พูดไว้ จำชื่อไม่ได้ละกว่าจะเรียกชื่อผิดแต่ว่าเป็นประธานาธิบดีของประเทศจีนนะ เขาบอกว่า แมวจะสีอะไรก็ตาม ขอให้จับหนูเป็น ก็ถือว่าใช้ได้ แมวเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ตามจะสีดำสีเหลืองสีลาย จะพันธุ์ไหนก็ตาม ขอให้จับหนูได้ก็ถือว่า ใช้ได้ ก็แสดงว่าประโยชน์ของแมว ที่คนเรานำเอาแมวมาเลี้ยงตั้งแต่ อดีต แมวก็เป็นสัตว์ป่านี่แหละ เอามาเลี้ยงจนกลายเป็นสัตว์บ้าน ก็เพื่อประโยชน์เพียงแค่ จับหนูแค่นั้นเอง อันนี้คือประโยชน์หลักๆกันนะ ส่วนประโยชน์ที่รองลงไปก็คือเป็นเพื่อนแก้เหงา เป็นเพื่อนเล่น อันนั้นก็เป็นประโยชน์ที่รองลงไป ประโยชน์หลักๆก็คือ เลี้ยงเพื่อที่จะ ป้องกันหนูไม่ให้หนูมันมา กัดของรบกวน ถ้ามีแมวอยู่หนูก็จะลดลง เราก็เลยไม่ต้องได้ไปฝึกแมวให้มันจับหนู เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขาที่เขาเจอหนูไม่ได้ ก็จะต้องวิ่งไล่ตะครุบหนู มีน้อยที่แมวจะเป็นเพื่อนกับหนูนะ มีแต่ในการ์ตูนแล้วที่แมวเป็นเพื่อนกับหนูได้ ความเป็นจริงก็แมวกับหนูมันก็เป็น สัตว์ที่เป็นศัตรูกัน อันนี้คือเรา เลี้ยงแมวก็เพียงเพื่อประโยชน์แค่นั้นไม่ได้จะเอามาฝึกให้เขาทำอย่างอื่น แต่ว่าสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยอย่างพวกวัวควาย ม้า ช้าง ช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ช้างซึ่ง เป็นสัตว์ป่าที่อยู่ในป่า โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาก็ ถือว่า น่ากลัว ถ้าเราเข้าไปในป่า อย่างที่ ข่าวที่คนไปเก็บเห็ดแล้วก็โดนช้างทำร้าย อันนี้คือ โดย สัญชาตญาณของการ กินการนอนการสืบพันธุ์การหนีภัยการรักตัวกลัวตายของเขาที่เขาทำร้ายก็เพราะว่า